ผลกรรมของผู้ที่ผิดศีลข้อปาณาติปาตาเวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์ และอานิสงส์แห่งการรักษาศีลเว้นจากการฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่1เว้นจากการฆ่าสัตว์ประกอบด้วยองค์5คือ 1. สัตว์นั้นมีชีวิต 2. รู้อยู่แล้วว่าสัตว์นั้นมีชีวิต 3. มีความตั้งใจจะฆ่าสัตว์นั้น 4. มีความพยายามจะฆ่าสัตว์นั้น 5. สัตว์ตายด้วยความพยายามนั้น ศีลข้อที่1ปาณาติปาตาเวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเองหรือใช้ให้ผู้อื่นฆ่า จะต้องไปเกิดในนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในเปรตวิสัย และเมื่อวิบากกรรมเบาบางลง มีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์อีก ก็จะได้รับผลกรรมที่ผิดศีลข้อที่1 9ประการคือ เป็นคนทุพพลภาพพิกลพิการ เป็นคนรูปไม่งามขี้เหร่ มีร่างกายที่อ่อนแอ เป็นคนเฉื่อยชา ชักช้า เป็นคนขี้ขลาดขี้กลัว เป็นคนที่ถูกคนอื่นฆ่าหรือฆ่าตัวเอง ขี้โรคมีโรคภัยมาเบียดเบียน มีความพินาศเกิดขึ้นกับบริวารในครอบครัว มีอายุสั้นให้ผลติดต่อกันหลายๆชาติ ส่วนอานิสงส์แห่งการรักษาศีลข้อหนึ่งมีอวัยวะครบ32ประการ มีร่างกายสมทรง สมบูรณ์ด้วยกำลังกายมือเท้างาม มีผิวพรรณสดใส มีรูปโฉมงามสะอาด เป็นคนอ่อนโยน เป็นผู้ที่มีแต่ความสุข เป็นคนกล้าหาญ มีพละกำลังมาก พูดจาไพเราะสละสลวย มีบริวารรักใคร่ไม่แตกแยกหักหลังกัน ไม่เกรงกลัวต่อภัยอันตราย ศัตรูร้ายทำอะไรไม่ได้ มีบริวารมากมาย มีรูปร่างที่สมส่วน มีจิตใจที่เข้มแข็ง โรคภัยไม่มาเบียดเบียน ไม่พลัดพรากจากสิ่งที่รักหรือคนรัก และไม่ค่อยมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจเข้ามาในชีวิต มีอายุที่ยืนยาว